โอ้น่ากินจังเลย ถ้าได้มีส้มตำสักจานนะ มีคำถามค่ะ หน่วยที่เล็กที่สุดของไก่ย่างตัวเนี้ย มีโครงสร้างเป็นอย่างไร นักเรียนพอที่จะบอกครูได้ไหมคะ โอ้ ทำหน้างง งั้นเราไปเรียนเรื่องนี้กันเลยค่ะ หาคำตอบช่วยกันนะ โปรตีน เป็นสารอาหารหลักของร่างกายเหมือนกับคาร์โบไฮเดรตและลิพิด พบในส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อเม็ดเลือดกระดูกผิวหนังและเส้นผม หน้าที่สำคัญของโปรตีนอย่างเช่น ให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ต่อกรัม เสริมสร้างความเจริญเติบโต ซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกทำลาย ช่วยในการแข็งตัวของเลือด สร้างกล้ามเนื้อเอนไซม์และฮอร์โมน กระตุ้นการหลั่งของโกรทฮอร์โมน เพิ่มประสิทธิภาพของภูมิต้านทานโรค รักษาสมดุลของภาวะกรดด่างของร่างกาย แหล่งที่พบโปรตีน โปรตีนเราจะแบ่งออกเป็นโปรตีนประเภทสมบูรณ์กับโปรตีนประเภทไม่สมบูรณ์ เรามาดูโปรตีนประเภทสมบูรณ์ก่อนนะคะ โปรตีนประเภทนี้คือจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นแก่ร่างกาย ครบทุกตัว และมีจำนวนที่เพียงพอเราจะพบแหล่งที่เป็นโปรตีนประเภทสมบูรณ์ได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ สำหรับโปรตีนประเภทไม่สมบูรณ์ก็คือ จะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นแก่ร่างกายไม่ครบทุกตัว หรือบางทีครบแต่มีปริมาณน้อย แหล่งที่พบนะคะก็จะเป็นพืชผักผลไม้ หน่วยย่อยของโปรตีนคือกรดอะมิโน กรดอะมิโนประกอบไปด้วยธาตุหลักสี่ชนิด C H O N คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และไนโตรเจน โปรตีนบางชนิดอาจที่จะมีกำมะถัน ฟอสฟอรัส เหล็ก แต่เราจะมีตัวที่เป็นธาตุหลักคือ สี่ ตัวนะคะ นักเรียนจำเอาไว้นะคะ C H O N ชอนนะ อ่ะ ต่อไป กรดอะมิโนประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนแรกนะคะ เราอาจจะไปดูรูปในหนังสือที่เราเรียนน่ะ ดูในหน้า แปดสิบแปด นะคะ ส่วนประกอบแรกก็คือส่วนที่เป็นอะตอมไฮโดรเจน หมู่อะมิโน หมู่คาร์บอกซิล อันนี้จะ เหมือนกันในกรดอะมิโนทุกชนิดเลยนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ R ตัวนี้จะเป็นส่วนที่แตกต่างกันระหว่างกรดอะมิโนชนิดต่างๆ เราจะมาดูโครงสร้างของกรดอะมิโนกันนะคะ เมื่อกี้เราไปบอกไปแล้วนะคะว่าจะมีส่วนที่ทำให้กรดอะมิโนนะคะ มีโครงสร้างที่เหมือนกันทุกตัวก็จะเป็นตัว amino group ตัวนี้นะคะ แล้วก็ กลุ่มของ carboxylic group หรือคาร์บอกซิลที่เราเรียกกันนะนะอ่าแล้วก็มีตัวไฮโดรเจนใช่ไหมคะ ส่วนตัวที่ทำให้แตกต่างกันนะคะ ระหว่างกรดอะมิโนอ่าก็คือตัวนี้ที่เราเรียกว่าตัวสัญลักษณ์ R นะคะอ่าหนูอาจจะไปเห็นในส่วนที่การเขียนอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเห็นในรูปแบบนี้ นะแบบนี้ เอ็น เอช สอง นี่เห็นไหมคะนะแล้วก็ ซี โอ เอช นะอันนี้ก็คืออันเดียวกันนะคะคืออันเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวต่อไปเลย กรดอะมิโนแบ่งตามความต้องการของร่างกายแบ่งได้เป็นสองกลุ่มดังนี้กรดอะมิโนจำเป็น essential amino acids และกรดอะมิโนไม่จำเป็น non-essential amino acids กรดอะมิโนจำเป็นร่างกายต้องการและสังเคราะห์ขึ้นเองไม่ได้ต้องได้รับจากสารอาหารเท่านั้น ส่วนกรดอะมิโนไม่จำเป็นร่างกายสามารถสังเคราะห์ได้เอง เราลองมาแบ่งกรดอะมิโน ยี่สิบ ชนิดเนี่ยออกเป็นสองฝั่งนะคะ เราก็จะได้ฝั่งอะมิโนจำเป็นกับกรดอะมิโนไม่จำเป็น มาดูตัวที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นก่อนก็อย่างเช่นอาร์จินีนตัวย่อก็จะเป็น เอ อาร์ จี นะคะฮิสติดีนตัวย่อเป็น เอช ไอ เอส ซึ่งสองตัวนี้จะมีความจำเป็นเมื่อตอนเป็นเด็กเท่านั้นเมื่อเติบโตขึ้นเต็มที่ร่างกายจะสามารถสังเคราะห์ได้เอง ตัวที่สาม ไอโซลิวซีน ไอ แอล อี ลิวซีน แอล อี ยู ไลซีน แอล วาย เอส เมไทโอนีน เอ็ม อี ที ฟีนิลอะลานีน พี เอช อี ทรีโอนีน ที เอช อาร์ ทริปโตเฟน ที อาร์ พี วาลีน วี เอ แอล มาดูส่วนของอะมิโนไม่จำเป็น หนึ่ง อะลานีน เอ แอล เอ โพลีน พี อาร์ โอ ไกลซีน จี แอล วาย เซอรีน เอส อี อาร์ ซิสเทอีน ซี วาย เอส ไทโรซีน ที วาย อาร์ แอสพาราจีน เอ เอส เอ็น กลูตามีน จี แอล เอ็น กรดแอสพาร์ติก เอ เอส พี กรดกลูตามิก จี แอล ยู การที่กรดอะมิโนแต่ละหน่วยมาเชื่อมต่อกันเป็นสาย จนกลายเป็นสายเพปไทด์เนี่ยมันก็จะมีพันธะของพันธะเคมีที่จะทำให้แต่ละตัวมา ต่อสายกันหรือเชื่อมกันซึ่งพันธะนั้นเราเรียกว่าพันธะเพปไทด์เราจะมาคุยกันถึงการสร้างนะคะว่าเขาจะมีการสร้างพันธะเพปไทด์อย่างไรไปดูกันเลยค่ะพันธะเพปไทด์คือพันธะโคเวเลนต์ที่เกิดขึ้นระหว่างคาร์บอนอะตอมในหมู่คาร์บอกซิลของกรดอะมิโนโมเลกุลหนึ่งยึดกับไนโตรเจนอะตอมในหมู่อะมิโนของกรดอะมิโนอีกโมเลกุลหนึ่ง ในการสร้างพันธะเพปไทด์จะมีการปลดปล่อยโมเลกุลของน้ำออกมาหนึ่งโมเลกุล ถ้าเพปไทด์ที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสองหน่วยเราจะเรียกว่าไดเพปไทด์ถ้าประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสามหน่วยเราจะเรียกว่าไตรเพปไทด์ แต่ถ้ากรดอะมิโนจำนวนมากต่อกันเป็นสายยาวเราเรียกว่าโพลีเพปไทด์ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการเกิด พันธะเพปไทด์ที่ครูบอกไว้ตอนต้นนะคะนักเรียนมาดูตรงนี้ คำว่าพันธะโคเวเลนต์ที่เกิดขึ้นระหว่าง C อะตอมในหมู่คาร์บอกซิลอ่ะอันนี้คืออะมิโน หนึ่งตัวอ่ะตรงนี้นะคะคืออะมิโนหนึ่งตัวจะประกอบไปด้วยหมู่อะมิโนเห็นตรงนี้ไหมนี่คือหมู่อะมิโนแล้วก็ตัวนี้คือหมู่คาร์บอกซิลนะคะและตัวนี้ก็คืออะมิโนอีกหนึ่งตัวนะคะก็จะมีตัวนี้ตัวนี้นะคะเป็นหมู่อะมิโนเนาะแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่คาร์บอกซิลนะคะจากนั้นเมื่อเขาจะทำพันเกิดพันธะเพปไทด์เกิดขึ้นเนี่ย ในการสร้างจะมีการปล่อยนะจะมีการปลดปล่อยโมเลกุลของน้ำออกมาหนึ่งโมเลกุลแสดงว่าตรงบริเวณนี้นะคะเขาก็จะเกิดน้ำอ่าหนึ่งโมเลกุลในที่สุดนะคะก็จะเกิดพันธะพันธะที่เราเรียกว่าพันธะเพปไทด์เนี่ยตรงบริเวณอ่าระหว่าง C อะตอมนี่คือ C นะคะ C อะตอมที่อยู่ในหมู่คาร์บอกซิล เห็นไหมก็คือตัวนี้นะคะส่วน ยึดกับ N อะตอม อ่ะตัวเนี้ยเอาออกไปแล้วนะโดนตัดออกไปแล้วก็จะเหลือตรงนี้ใช่ไหมตัว C ตรงนี้กับตัว N ตรงนี้แล้วเขาก็มาต่อกันเชื่อมต่อกันมันก็เลยกลายเป็น C ต่อกับ N นะคะตรงบริเวณที่ต่อกันตรงนี้แหละเชื่อมต่อกันตรงนี้เราเรียกว่าพันธะเพปไทด์นะคะเห็นไหมได้โมเลกุลของน้ำออกมาก็คือมาจากตรงนี้นี่เองนะคะ เราจะมาดูการหาจำนวนพันธะเพปไทด์กันนะคะ พันธะเพปไทด์นะคะ จะเท่ากับจำนวนโมเลกุลของกรดอะมิโนลบหนึ่ง จำนวนพันธะเพปไทด์นะคะถ้าเรามี พวกเพปไทด์เนี่ย ดังรูปที่ครูให้นักเรียนคิดว่าถ้าตามสูตรแล้วนักเรียนจะนำเลขอะไรมาเป็นจำนวนโมเลกุลของกรดอะมิโนคะก็มีอะมิโนกี่ตัวสองตัวเอามาลบกับหนึ่งนะคะแล้วก็จะได้เป็นเพปไทด์ตรงนี้ไงเป็นพันธะเพปไทด์จำนวนหนึ่งพันธะนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเรานะคะ มีกรดอะมิโน N ชนิดชนิดละหนึ่งโมเลกุลมาทำปฏิกิริยาเกิดเป็นโพลีเพปไทด์แบบต่างๆโดยที่โพลีเพปไทด์แต่ละแบบเนี่ยจะต่างประกอบไปด้วยกรดอะมิโนแต่ละชนิดเท่าๆกันเราจะพบว่าจำนวนโพลีเพปไทด์จะเท่ากับ n factorial นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งสิถ้าเพปไทด์ที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสี่ชนิด ชนิดละหนึ่งโมเลกุลจะสามารถเขียนสายเพปไทด์ที่มีลำดับของกรดอะมิโนที่แตกต่างกันได้กี่แบบถ้าเราใช้สูตร n fact เราจะแทนสูตรก็คือมีกรดอะมิโนอยู่สี่ชนิดใช่ไหมคะก็จะต้องเป็นสี่ factorial ก็จะขยายออกมาเป็นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งอ่ะช่วยกันค่ะได้เท่าไหร่คะยี่สิบสี่ถูกต้อง มาดูตัวอย่างที่สองอันนี้ครูจะให้หนูทำเองแล้วนะเพปไทด์สายหนึ่งประกอบไปด้วย ตัวกรดอะมิโนเนี่ยทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันตามโจทย์นะคะชนิดละหนึ่งโมเลกุลเหมือนกันนักเรียนคิดว่าเพปไทด์สายนี้จะมีรูปแบบในการเรียงตัวของกรดอะมิโนกี่รูปแบบอ่ะครูให้นักเรียนคิดค่ะคิดร่วมกันมีทั้งหมดกี่ตัวสี่ตัวก็จะเป็นสี่ factorial อ่ะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใช้วิธีเดียวกันกับข้อที่หนึ่งเลยค่ะนำมาคูณตั้งแต่สี่ สาม สอง หนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่เหมือนเดิมอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวถ้าหากว่าหนูไปเจอแบบฝึกหัดหนูก็ใช้ความรู้ที่หนูได้รู้นี้ไปประยุกต์ใช้นะคะ โปรตีนเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยโพลีเพปไทด์หนึ่งสายหรือโพลีเพปไทด์หลายสายสามารถแบ่งโครงสร้างของโปรตีนออกได้เป็นสี่ระดับด้วยกันโดยโปรตีนส่วนใหญ่ที่สามารถทำหน้าที่ได้ในสิ่งมีชีวิตเป็นสายโพลีเพปไทด์ที่เกิดการพับม้วนเป็นโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นสามมิติซึ่งเหมาะสมกับการทำงานเราแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้นะคะคือโครงสร้างประถมภูมิ จะมีรูปร่างเป็นเหมือนกับเป็นกรดอะมิโนมาเรียงกันเป็นสายโพลีเพปไทด์หนึ่งสาย ซึ่งโปรตีนแต่ละชนิดจะมีจำนวนและลำดับของกรดอะมิโนที่จำเพาะ อ่ะระดับต่อไปก็คือโครงสร้างทุติยภูมินะคะ ตัวนี้จะเกิดจากการสร้างพันธะไฮโดรเจนของกรดอะมิโนทำให้สายโพลีเพปไทด์มีโครงสร้างที่มีลักษณะบิดเป็นเกลียวหรือเป็นแผ่นนะอ่ะต่อไประดับโครงสร้างตติยภูมินะคะ ตัวนี้จะเกิดจากโครงสร้างทุติยภูมิพับม้วนเข้าหากัน โดยอาศัยแรงยึดเหนี่ยวอย่างเช่น แรงไฮโดรไฟบริก พันธะไฮโดรเจน พันธะไอออนิก เกิดเป็นโครงสร้างที่มีความเหมาะสมต่อการทำหน้าที่ต่างๆของโปรตีน มีลักษณะเป็นสามมิติอย่างเช่นเบต้าฮีโมโกลบินนะคะอ่ะต่อไประดับที่สี่นะคะก็คือโครงสร้างจตุรภูมินะคะ ตัวนี้จะมีในโปรตีนบางชนิดอาจจะมีการรวมตัวกันของโพลีเพปไทด์มากกว่าหนึ่งสาย ซึ่งอาจเป็นชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดกัน อาจมีลักษณะเป็นก้อนอย่างเช่นฮีโมโกลบินนะคะ ประกอบไปด้วยโพลีเพปไทด์สี่สายดังตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระดับของโครงสร้างโปรตีน โปรตีนมีหลากหลายชนิด แต่ละชนิดมีลำดับของการเรียงตัวและชนิดของกรดอะมิโนแตกต่างกัน ทำให้มีโครงสร้างต่างกัน ซึ่งส่งผลต่อหน้าที่ของโปรตีนแต่ละชนิด นอกจากนี้ยังมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตสายสั้นๆ เป็นส่วนประกอบเราเรียกว่าไกลโคโปรตีน อย่างเช่น โปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่เกี่ยวกับการจดจำของเซลล์ โปรตีนสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ตามหน้าที่ได้ดังนี้นะคะอ่ะอย่างเช่น โปรตีนลำเลียง เอนไซม์ โปรตีนโครงสร้าง โปรตีนสะสม โปรตีนเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน โปรตีนตัวรับนะคะ เรามาดูโปรตีนตัวแรกก่อนค่ะ โปรตีนลำเลียง ลำเลียงสารอย่างเช่น โปรตีนช่องนะคะ ที่พบบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์นะ อันนี้คือหน้าที่ของโปรตีนลำเลียงนะคะ ต่อไปมาดูส่วนของเอนไซม์นะคะ ทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์อย่างเช่น แลคเทสช่วยในการย่อยแลคโตสที่อยู่ในน้ำนม ดี เอ็น เอ โพลิเมอเรสช่วยในการสร้างโมเลกุล ดี เอ็น เอ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างของโปรตีนโครงสร้าง เป็นโครงสร้างของเซลล์มีความแข็งแรงนะคะ อย่างเช่นไฟโบอินในเส้นไหมและใยแมงมุม อิลาสตินในเอ็นยึดกระดูกนะคะ คอลลาเจนในเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน แอคทินในกล้ามเนื้อ เคราตินในผม ขน เล็บ เกล็ดปลา และเขาสัตว์ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของโปรตีนโครงสร้าง ไปดูโปรตีนสะสม หน้าที่ก็จะเป็นสารอาหารสะสมอย่างเช่น เคซีนที่พบในน้ำนมมารดา ไวเทลลีนนะคะ ในไข่แดงช่วยในการเจริญเติบโตของ เอ็มบริโอ อ่ะนี่คือตัวอย่างนะอ่ะพอสังเขปนะคะ ไปดูโปรตีนเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน หน้าที่ก็เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอย่างเช่น แอนติบอดี ไลโซไซม์นะคะ ในน้ำตาอย่างนี้นะอ่ะมาดูส่วนของโปรตีนตัวรับนะคะ หน้าที่ก็เป็นการตอบสนองต่อสารเคมีที่มากระตุ้นอย่างเช่น โปรตีนตัวรับบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ประสาททำหน้าที่รับสารสื่อประสาทที่หลั่งมาจากเซลล์ประสาทอีกเซลล์หนึ่งอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างพอสังเขปเนาะ เรามาดูประเภทของโปรตีนถ้าแบ่งตามสมบัติทางเคมีนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกันก็คือโปรตีนเชิงเดี่ยวนะคะ กับโปรตีนเชิงประกอบ โปรตีนเชิงเดี่ยวเนี่ยก็ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนเพียงชนิดเดียว โดยไม่มีสารอื่นมาเจือปนอย่างเช่น อัลบูมินในไข่ขาว เคราตินในนม โกลบูลินในเม็ดเลือดแดงนะคะส่วนโปรตีนเชิงประกอบก็เป็นโปรตีนที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนและมีสารอื่นมาเชื่อมต่อในโครงสร้างด้วยอย่างเช่นฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงประกอบด้วย ฮีมกับโกลบูลินนะคะ อ่ะตัวอย่างอันที่สองก็คือเคซีนในน้ำนมก็จะประกอบไปด้วยกรดฟอสฟอริกกับโปรตีนนะคะ ลิโพโปรตีนจะเป็นโปรตีนที่สร้างสารประกอบเชิงซ้อนกับไขมัน อันนี้จะเป็นตัวอย่างประเภทของโปรตีนที่แยกตามสมบัติทางเคมีนะคะ มาดูการแบ่งประเภทของโปรตีนตามลักษณะการจัดเรียงในโครงสร้าง ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกัน ก็คือโปรตีนก้อนกลมนะคะ กับโปรตีนเส้นใย ถ้าเป็นโปรตีนก้อนกลมก็จะเป็นโปรตีนที่มีโครงสร้างของสายพอลีเพปไทด์ขดไปมาเป็นก้อนโปรตีนก้อนกลม ส่วนใหญ่สามารถละลายน้ำอย่างเช่นฮีโมโกลบินและเอนไซม์ โปรตีนเส้นใยก็จะเป็นโปรตีนที่มีโครงสร้างพอลีเพปไทด์เป็นสายยาว มีหน้าที่หลักให้ความแข็งแรงและ ช่วยคงรูปในโครงสร้างของร่างกาย โปรตีนเส้นใยส่วนใหญ่จะไม่ละลายน้ำ อย่างเช่น คอลลาเจน อิลาสติน และเคราติน การทดสอบสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ เราจะทดสอบด้วยสารละลายไบยูเรตซึ่งสารละลายไบยูเรตเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีฟ้าใสหรือมองแล้วดูเป็นสีใสไม่มีสีนะคะ ก็จะ เป็นสารที่ผสมกันระหว่าง copper two sulfate กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ตัวนี้นะจะเป็นการ ทดลองอย่างเช่นการนำไข่ขาวมาทำการทดสอบกับสารละลายไบยูเรตทีนี้ตัวสีของสารละลายเนี่ยก่อนการทดลองก็จะไม่มีสีนะคะ แล้วหลังจากการทดลองก็จะมีการเปลี่ยนเป็นสีม่วง แสดงว่าไข่ขาวมีโปรตีนเป็นองค์ประกอบ โปรตีนมีหน่วยย่อยคือกรดอะมิโนหรือ amino acid